สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ เราก็จะมาเล่นเกม Roblox Map Fish map ตกปลานั่นแหละวันนี้เราก็ไม่รู้ว่าต้องทำอะไรบ้างนะ เพราะว่าเพิ่งมาเคยเล่นครั้งที่สองนะทุกคน นี่มันมีสนามฝึกมือใหม่อยู่ แต่ ฮึบ ไป ผมคิดว่าเราน่าจะได้ปลาตัวไม่เล็กก็ไม่ใหญ่เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยยังไงอะยังไงอะ ยังไงอะอ๋ออ๋อมาดิมาดิ เรื่องแตะเหลวนี่แบบ โคตรตึงอยู่แล้ว นี่มี item ให้ด้วย ปลาเงือกนางฟ้าแท่งนะ มีอันเดียว คือเราต้องตกตรงนี้ไปเรื่อยอ่ะ นี่เป็นไง ความมือไวนี่คือสุดๆแล้ว map fish อุ้ย อุ้ย ปลาเย็น ปลาเหลืองปลาเหลืองไปไหนต่อ นี่เพิ่งมาเล่นครั้งแรก ในอัปเดตใหม่ ก็ไม่ค่อยรู้อะไรมากมายอะไรเนี่ย เอ๊ะมีแต่ของอะไรก็ไม่รู้กองทะเลบักแหละ บักแหละล่าสุดบักแหละ
E P N Channel
เดินไปอันนี้ที่อะไรอะ
E P N Channel ไหน
คุณมี ว่า ซื้อแล้วกัน นี่เราได้เบ็ดอันใหม่มาแล้วทุกคน ไอเทมเราก็มีปลาในปลาเราไปไหนแล้วเอ้า อ๋อเราขายปลาเมื่อกี้เราขายปลาไปเฉยๆ เราดูเบ็ดได้ด้วยเบ็ดอันไหนแพงสุด ผมว่าเราจะเก็บเราจะเก็บตังค์ให้ถึงเจ็ดร้อยห้าสิบแล้วเรามาซื้อเบ็ดดีเลยดีกว่าหรือว่ามันให้เราซื้อก่อน อ่ะซื้อกระแดะซื้อกระแดะ เรามีแท่งอีกอันหนึ่งแล้วแปลกๆนะมันเรียกว่าแท่งวะ อันไหนต่ออ่ะเฮ้ยอันนี้อะไรเองเนี่ยมีแต่ของอะไรเราไม่เคยเล่น บ๊อบบ๊อบแบร์ อ้าว อะไร เออทุกคนไป ไม่ต้องสนใจแล้วไม่สนใจดีกว่า เราไปตกปลาของเราชิวๆดีกว่า เกมอะไรสร้างมางงมาก โป้ง เนี่ยมันยังไม่รู้สอนให้อยู่คืออะไรอะ แล้วไม่มีเพื่อนดิประเด็นอะอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย ปลาการ์ตูนปลาการ์ตูน ไปตกรัวๆจังหวะนี้เอาดิอุ้ย ไม่เอานี่ไม่เอานี่ไม่เอานี่ไม่เอาขึ้นไม่ได้ด้วย
ไม่อยากดู P V N Channel
ปลานี้อ่อนปลานี้อ่อนมาก
เอนะเอ็น
ปลาสีฟ้าว่ะ ใครนอนตายอยู่ในน้ำเนี่ย ตกปลายาวๆตกปลายาวๆ ขำใจแฮะ reset ตัวได้ไหมเนี่ย นี่ reset ตัวเลย โอ้ยยังตามตื้อมาเลยช่างมันละกันทุกคนตกปลาต่อดีกว่า นี่เป้าหมายของเราคือได้เบ็ดพันห้านั้นมาให้ได้นะครับ เราก็จะออกเรือกันอันนี้ยังไม่เป็นเดี๋ยวไปดูคลิปวิดีโอที่เขาสอนเล่นกัน ตอนนี้เราเป็นยังเป็นมือใหม่อยู่ อุ้ยอันนี้ยากนะเนี่ยปลาตัวเนี้ย มันเป็นกุ้งหรือมันเป็นปลาวะแล้วมันปากมันยาวอะไรขนาดนั้น สวยจัดจังหวะเนี้ย
พี่อยากได้โตโต้อะ
หิมะอีเวนต์ อีเวนต์ถึงแล้ว โอ้ย อือโอ้ยแล้วกดตรงเรืออีกแล้ว โอ้ย ปั่นป่วนมากเรือเนี่ย ปลาอะไรวะ ปลาอะไรนี่ เราไม่ควรตกตรงนี้ทุกคน เราควรจะตกตรงนี้ เนี่ยลูกศรมันกวนมากเลยอ่ะอืออือนะ โป้ง สมบูรณ์แบบ มือใหม่ตกปลา ชาวประมงมือใหม่ล่าสุด เอาดิ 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 ปลา โอ้ ปลาตลก
ไอ ดี พี แอนด์ channel ดู
ตลกมากเลยอะ นี่มันมีลูกศรให้เราไปทำอะไรก่อน เพื่ออะไรขายปลาทั้งหมดเลยแล้วกัน ได้แค่ร้อยกว่าบาท
เอ้ยไอ้ประวาน
อืม เอ้ย อันนี้ไม่ทำอะไรเนี่ย มันให้เรามาตรงนี้ อ๋อ นี่ไง ซื้อร้อยเดียวพอทุกคน โอเค เรียบร้อย กว่าจะรู้กว่าจะได้ มันให้แตะตรงบ๊อบบี้ นี่ไงบ๊อบบี้หนึ่ง ใช้นี้ โอเค เรียบร้อยหายค้างคาใจแล้ว ไปตกปลาต่อดีกว่า คือไง ชีวิตนี้คือจะมีการตกปลาอย่างเดียว อันนี้มันเร็วขึ้นนะเนี่ย เหมือนจะได้ปลาตัวใหญ่ขึ้นได้ปะ ได้หมดแต่ตอนนี้ปลา อุ้ยอุ้ยอุ้ย อันนี้คือนิ้วเราเร็วไงทุกคน เฮ้ย ขี้ อ๋อ ปึกหอย ปึกหอย ไม่ใช่ขี้ ไม่ใช่ขี้นะทุกคน ไม่ใช่ขี้ นึกว่าขี้ จังหวะนี้ยังไง โอ้โห โอ้โห ปลาการ์ตูนอีกแล้ว ได้แต่ปลาการ์ตูน ปลานิโม กี่ตัวทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่า อันนี้มันกี่บาท โอ้โห มีหลายอันอยู่นะ เราจะซื้อไหนดี เจ็ดร้อยห้าสิบ แต่นี้ดวงดีกว่านะเนี่ย เราจะซื้อพันห้าให้ได้ทุกคน เป้าหมายนี้คือเราจะซื้อพันห้าให้ได้ ใช้นี้ดีกว่านี่เบ็ดนำโชคของเรา มา มันขี่เรือได้เหรอ โอ้โห เหลือสามร้อย ไม่เอา ไม่เสี่ยง ชึบ มา เดี๋ยวซื้อเบ็ดก่อนตอนนี้ก่อนซื้อเหยื่อใหม่ต้องซื้อเบ็ดก่อน เอ้ย อีกแล้ว ลืมขาย ถ้าเกิดมันไม่ถึงสี่ร้อยนี่คือจบ จบไหมดูกันจะจบไหม เฮ้ย เฮ้ย สองพัน ทุกคนเรารวยแล้ว สกินคันเบ็ดมันต้องใช้ตังค์ทั้งหมดเลย ถ้าเกิดไม่ได้ใช้ Robux ก็ต้อง โอ้สี่แสน เออ ใครจะเอาก็เอาใคร ผมไม่เอาแล้วหนึ่ง เดี๋ยวมาซื้อเหยื่อใหม่ทุกคนแต่เราซื้อไปก่อน เบ็ดสองพันไหมครับ คือพอดีมีตังค์อยู่สองพันบาท อืม อยู่แล้วว่าเราต้องเลือกเบ็ดใหม่ของเรา เบ็ดกอหญ้า อ่ะ ชื่อมันคือเบ็ดกอหญ้า นั่นแหละ แล้วก็มาซื้อเหยื่อใหม่ด้วย เหยื่อเรา ซื้อเลยทุกคน ตอนนี้เรามีตังค์แล้วเราซื้อได้ ลัคกี้สิบสอง สิบสองนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ สำหรับ อี พี หนึ่งก็ขอตัวลาไปก่อน ติดตามชม อี พี สอง อาจจะมีของมากมายขึ้น หรือว่าจะเท่าเดิมอย่างนี้ ก็ไม่รู้ แต่คิดว่าน่าจะมีของเยอะขึ้น เพราะว่าเดี๋ยวต่อไปก็จะไปเล่นต่อและหลัง เอ่อ อัดคลิปนะครับ บ๊ายบายนะครับ ทุกคนขอให้มีความสุขกับ ชีวิตในตอนนี้ ลาก่อน เฮ้ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ ขอให้สนุกกับคลิปในวันนี้นะครับ